ธรรมจักรธรรม กึ่งพุทธกาลบทที่แปด ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงศีลข้อที่หกของศีลแปด คือการเว้นจากการ ฉันอาหารในยามวิกาล นะเจ้าค่ะ ศีลข้อนี้นั้น ถ้าหากว่าเรา รักษาไม่ได้ ในขณะที่เราเป็นนักบวช จะเกิดโทษอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเรา สามารถที่จะรักษา ดำรงอยู่ใน กฎของศีลข้อนี้ได้ เราจะเกิด ประโยชน์อะไรในการรักษาศีลข้อนี้ ตามกฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย ธรรมข้อนี้ ให้ลูกได้เข้าใจ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังให้เข้าใจ แล้วน้อมไปเผยแผ่เถิดลูก ลูกเอ๋ย ศีลแต่ละข้อนั้น ย่อมมีเหตุมีผล เราตถาคตจึงได้สั่งห้ามเอาไว้ จึงได้บัญญัติศีลเหล่านี้เอาไว้ ลูกเอ๋ย ซึ่งศีลข้อที่หกคือ การไม่รับประทานอาหารหลังเที่ยงวัน หรือการงดเว้นการฉันอาหารในยามวิกาลนั้น ก็เพื่อป้องกันให้ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ไม่หมกมุ่นอยู่กับการกิน การติดอยู่ใน รสชาติอาหาร เพื่อที่จะทำให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย มีเวลาในการปฏิบัติ มากเพิ่มขึ้น เพื่อที่ให้นักบวชทั้งหลายนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้ฝึกฝนตนเอง และได้ ทำให้ตนนั้นมีความอดทนอดกลั้น มากยิ่งกว่าผู้เป็นฆราวาสโดยทั่วไป ดังนี้ก็เพื่อที่จะได้ฝึกฝนให้ นักบวชอยู่ในสภาวธรรม ของการเป็นนักบวชในเรื่องของการกิน พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย คนเรานั้น มีชีวิตที่ยุ่งยากกัน ก็เพราะเรื่องกิน มีชีวิตที่ลำบากมาก ก็เพราะเรื่องกิน เรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรากินอย่างพอดีพอประมาณ อยู่ในขอบเขต ของการกิน เพื่อให้ได้ดำเนินชีวิตไปเพื่อให้เกิดประโยชน์นั้น ก็ถือว่าดี แต่ถ้าหากว่าเรานั้น เอาเรื่องกินเป็นใหญ่ อยู่เพื่อกินไม่ใช่กินเพื่ออยู่ เราก็จะลำบาก เราก็จะต้อง เป็นบุคคลผู้ที่วุ่นวายแต่กับเรื่องหากินหาอยู่ นักบวชทั้งหลาย จึงควรกินแต่เพียงพอดีพอประมาณ กินเท่าที่จำเป็น กินตามเหตุที่มี ไม่ควรเลือกกินหากินหาอยู่ จนเกิดความวุ่นวาย ด้วยสาเหตุนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย เราตถาคต จึงได้บัญญัติศีลข้อนี้เอาไว้ สำหรับนักบวชทั้งหลาย จะได้บำเพ็ญตามกฎระเบียบเหล่านี้ จะได้ตัดปัญหาเรื่อง หากินหาอยู่ จะได้ไม่หมกมุ่นอยู่กับการกิน จะได้มีความอดทน จะได้ แตกต่างจากฆราวาสโดยทั่วไป จะได้เป็นบุคคลผู้ที่ สามารถฝึกฝนตนให้ประเสริฐ ทั้งภายนอกภายใน คู่ควรแก่การ เคารพศรัทธา จากผู้เป็นฆราวาสทั้งหลาย เมื่อลูกได้เข้าใจถึงเหตุแห่งการบัญญัติศีลข้อนี้แล้ว ก็จงพิจารณาธรรม ทั้งเก้าประการดังต่อไปนี้เพิ่มเติม แล้วลูกจะเข้าใจลูก ว่าประโยชน์นั้น มีอะไรบ้างถ้าเราทำตามศีลข้อนี้ได้ รักษาศีลข้อนี้ได้ โทษนั้น มีอะไรบ้างถ้าหากว่าเรา สมาทานศีลไปแล้วแต่ไม่รักษา ทำในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าการที่เราเป็นนักบวช เราได้ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้า องค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ว่าเราจะดำรงซึ่งศีล แห่งนักบวช ซึ่งมีศีลข้อที่หกคือ การเว้นจากการ ฉันอาหารในยามวิกาล เราก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน สมาทานศีลต่อหน้าองค์พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์แล้ว ถ้าหากว่าเราเพียงแค่สมาทานไป แต่ไม่รักษาไม่ประพฤติปฏิบัติตาม สัจจวาจาที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนั้น ย่อมเป็นผลกรรม ส่งผลให้เราเป็นคน ไม่น่าเชื่อถือ ส่งผลให้เรานี้ เป็นคนไม่มีสัจจะ ทำให้เรานี้ เป็นคนผู้ที่ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมไม่ประสบความสำเร็จ เพราะตัวของเราพูดแล้วไม่ทำตาม ตัวของเราไม่มีสัจจะ ทำสิ่งใดไม่ทำตามสัจจะที่ตั้งอธิษฐานไว้ ตั้งสัจจะไว้ เรานี้ก็ย่อม เป็นคนไม่น่าเชื่อถือ ผลกรรมจากการที่ ได้กล่าวไปแล้ว ด้วยการอธิษฐานจิตด้วยวาจาที่เราได้ตั้งสัจจะไว้ แต่ไม่ทำตาม ก็จะส่งผลให้เรา เป็นคนที่พูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่น่าเชื่อถือ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย คลื่นวิบากกรรมนี้ก็จะคลุมเรา และคนที่พูดอะไรได้แต่ไม่ทำตาม ย่อมเป็นบุคคลผู้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ประสบความสำเร็จลูก ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า เมื่อเราตั้งใจแล้ว ว่าเราจะเป็นนักบวช นักบวชก็คือผู้ที่ จะฝึกฝนตนให้ประเสริฐ กว่าคนธรรมดาโดยทั่วไป ถือว่าเป็นผู้ที่ บุคคลผู้อื่นต้องให้ความนับถือ กราบไหว้บูชายกย่อง ว่าเราสามารถประพฤติตนได้ประเสริฐกว่าผู้อื่น ถ้าหากว่าเรา ยังทำทุกอย่างเหมือนฆราวาส กินข้าว ก็ต้องกินสามมื้อเท่ากันกับฆราวาส ในขณะที่ฆราวาสนั้น ทำงานด้วยความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน แต่เรานี้ นั่งภาวนานอนภาวนา เรานี้ ไม่ได้ไปหากินหาอยู่ ด้วยความทุกข์ยากลำบากอย่างฆราวาส และเรายังอาศัย ข้าวปลาอาหารของชาวบ้านญาติโยม เป็นที่พึ่ง อาศัยพวกเขาในการกินการอยู่ แต่เรา กินข้าวเท่ากันกับเขา กินข้าวสามมื้อเท่ากัน ไม่มีความแตกต่าง ก็เหมือนว่าเราเอารัดเอาเปรียบเขา เขาทำงานเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากมา ก็ต้องมาหุงหาอาหารมาถวายเราถึงสามมื้อ นั่นคือการเบียดเบียน นั่นคือการทำตนไม่ต่างจากฆราวาส นั่นไม่คู่ควรเหมาะสมกับการเคารพศรัทธาเลื่อมใส นั่นเป็นการทำตน เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การที่เราเป็นนักบวชแล้ว เราจึงควรที่จะ ฉันอาหารเพียงแค่สองมื้อเท่านั้น ไม่ควรที่จะ ฉันสามมื้อ หรือกินพร่ำเพรื่อ กินจนไม่รู้เวลาเวลา จนทำตัวไม่ต่างจากคน ปกติคน ที่เขานั้นอยู่ในเพศฆราวาส จึงไม่คู่ควรไม่เหมาะสม กับการเป็นนักบวช เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นบุคคลผู้ใดบกพร่องในศีลข้อนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประเสริฐ เป็นผู้เบียดเบียนญาติโยม เป็นผู้ที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไม่เหมาะสมกับการเป็นนักบวช เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณา อย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้เป็นนักบวชแล้ว แต่ยังบกพร่องในศีล หากินหาอยู่ไม่เลือกเวลา กินวันละสามมื้อสี่มื้อ กินโดยไม่ดูเวลาเวลา ก็จะกลายเป็นบุคคลผู้ที่ หมกมุ่นอยู่กับการหากินหาอยู่ ไม่เป็นอันภาวนา มีแต่กินแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาก็หากินใหม่ กินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอน อยู่อย่างนี้ การภาวนาจะไม่เจริญก้าวหน้า เพราะมัวแต่หมกมุ่นยุ่งอยู่กับเรื่องหากินหาอยู่ ไปวันๆทำให้การบำเพ็ญปฏิบัติไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนา ติดอยู่ในรสชาติอาหาร ยุ่งวุ่นวายแต่กับเรื่องหากินหาอยู่ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ที่สมาทานศีลแปดแล้ว ยังไม่สามารถรักษาศีลข้อที่หกได้ ยังคงทำตน เป็นฆราวาส ยุ่งยากอยู่กับการหากินหาอยู่นั้น เขาก็จะติดอยู่กับ รูปรส กลิ่นเสียงติดอยู่กับการ หากินหาอยู่ยุ่งยากอยู่อย่างนั้น โดยที่เขานั้น ก็จะไม่ได้รับการฝึกฝน ให้มีความอดทนอดกลั้น ต่อความอดทน กับความหิว ต่อการฝึกฝนร่างกาย ต่อการที่ฝึกจิต ให้อยู่เหนือกาย เขาก็จะติดจมอยู่ใน รสชาติของอาหาร เขาก็จะติดอยู่ในการกิน เขาจะไม่ได้ฝึกฝนตน ให้มีความอดทน อยู่เหนือร่างกาย เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย การติดอยู่กับการกิน จึงทำให้เรานี้ ขาดความอดทน ไม่ได้รับการฝึกฝนตน ในกายในจิตลูก ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณา อย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกทั้งหลายนั้น สามารถที่จะรักษาศีล ตามที่ตนได้สมาทานเอาไว้นั้น ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ลูกเป็นคนมีสัจจะบารมี พูดสิ่งใดแล้วทำตามได้ไม่เสียสัจจะ เป็นคนน่าเชื่อถือ ทำสิ่งใดพูดสิ่งใดก็ย่อม น่าเชื่อถือและประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จ จะก่อเกิดขึ้นกับลูกเป็นลำดับลำดับไป จากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องใหญ่ๆ จนถึงซึ่งความหลุดพ้นได้ ไม่เสียสัจจะต่อหน้าองค์พระพุทธ องค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ความเจริญย่อมจะเกิดแก่ลูก ต่อไปทำในประการที่หก หากว่าลูกนั้น สามารถ ฝึกฝนตน อยู่ในกรอบแห่งศีลข้อหกได้ คือไม่ฉันอาหารในยามวิกาลนั้น ก็จะทำให้ลูกเป็นนักบวชอย่างแท้จริง เป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์โดยทั่วไป เพราะเราสามารถ ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวสองมื้อ ไม่ฉันถึงสามมื้อไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ลูกนั้นสามารถ ที่จะอยู่ในเพศของนักบวชได้อย่างสง่างาม ลูกนั้นสามารถ ที่จะฝึกฝนตนได้ดี และเป็นบุคคลผู้คู่ควรแก่การกราบไหว้บูชา ของฆราวาสโดยทั่วไป เช่นนี้ละลูกเอ๋ยต่อไป ทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ที่ สามารถอยู่ในกรอบของศีลข้อหกได้ ทำตัวอยู่ง่ายกินง่าย เขานั้น สามารถที่จะฝึกฝนตน ให้กิน ให้อยู่ตามเหตุ และกินเพียงแค่สองคาบ หรือเพียงแค่หนึ่งคาบ เขานั้น จะสามารถ ที่จะฝึกฝนตนให้อยู่ง่ายกินง่าย เป็นคนไม่หมกมุ่นอยู่กับการกิน เขาย่อมจะมีเวลาในการปฏิบัติมากเพิ่มขึ้น เขานั้น จะสามารถ ฝึกฝนตนได้ดี เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ไม่ยุ่งยากหากินหาอยู่ ไม่โลภมากมากๆในการกิน ดำรงชีวิตอย่างสุขสบาย มีเวลาบำเพ็ญมากมาย ย่อมสามารถพัฒนาได้มากลูก ต่อไปทำในประการที่แปด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้ว่า บุคคลผู้รักษาศีลข้อที่หกได้ เขาย่อมมีความอดทนอดกลั้น ต่อกายกายนี้ที่เรียกร้องว่าหิว เขาย่อมสามารถฝึกฝนกายนี้ จนกลายเป็นการฝึกฝนเข้าไปในดวงจิต ทำให้ดวงจิตของเขา มีความตั้งมั่นแข็งแกร่ง อยู่เหนือกายไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งกาย เขาย่อมมีความอดทนอดกลั้น เกิดขึ้นในตัวของเขา ย่อมเป็นการฝึกฝนที่ดีลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่เก้า ลูกจงพิจารณาโดยรวมอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกนั้นสมาทานศีลข้อที่หก ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่ลูกมากมาย ทำให้ลูกได้ฝึกฝนตน ไม่เสียสัจจะในสิ่งที่ตั้งสัจจะเอาไว้ ทำให้ลูกเป็นคนน่าเชื่อถือ ไม่หมกมุ่นอยู่กับการหากินหาอยู่ ไม่เอาเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ ลูกนั้นสามารถบำเพ็ญปฏิบัติได้มาก เพราะอยู่ง่ายกินง่าย ลูกนั้นมีความอดทนอดกลั้น ต่อการฝึกฝนกายฝึกฝนจิต ย่อมเป็นเรื่องที่ดี หากลูกทำไม่ได้ หรือสักแต่สมาทานศีลไปแต่ไม่ทำตาม ก็ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกนั้นเป็นบุคคลผู้เสียสัจจะ ให้ลูกนั้นเป็นบุคคลไม่น่าเชื่อถือไม่มีความอดทน หมกมุ่นอยู่กับการหากินหาอยู่ ย่อมไม่มีเวลา ในการบำเพ็ญปฏิบัติเท่าที่ควร จะทำให้ลูกเสียโอกาสเสียเปรียบไปหลายอย่าง ฉะนั้นศีลข้อนี้ ถึงแม้ว่าถ้าบกพร่องไม่ร้ายแรงถึงขั้นตกนรก แต่ศีลข้อนี้ก็เป็นรูรั่วแห่งการทำความดี ถ้าหากบุคคลผู้ใดที่ทำตามได้ ก็จะอุดรูรั่ว แห่งการทำความดีของตนได้ก็จะทำให้ตนนั้น ได้รับการฝึกฝน และได้ทำในสิ่งที่ประเสริฐเหนือมนุษย์ทั่วไป ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ประสบความสำเร็จในการบำเพ็ญบรรลุมรรคผลนิพพาน ลูกเอ๋ย เพราะการกินเป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์ทั้งหลาย สิ่งที่เราตถาคตได้บัญญัติศีลข้อนี้ ก็เพื่อป้องกันให้ นักบวชทั้งหลายกินอยู่อย่างนักบวช ไม่กินอยู่อย่างฆราวาส เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้ฝึกฝนตนลูกเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อลูก ตั้งใจสมาทานศีลอยู่ในกรอบแห่งศีลแปดแล้ว จงรักษาศีลข้อที่หกนี้ด้วย จึงจะสมบูรณ์ในการฝึกฝนปฏิบัติ จึงจะสามารถ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตถาคตทำ ย่อมมีเหตุมีผล อยู่ในทุกอย่าง ศีลแต่ละข้อย่อมมีประโยชน์มากมาย จึงได้บัญญัติเอาไว้ เมื่อลูกได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็คงพอจะเข้าใจแล้วสินะ จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์ ลูกจะน้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่ บอกต่อแก่จิตทั้งหลาย ผู้ตั้งใจบำเพ็ญอยู่ในกรอบของศีลแปด หรือในการเป็นนักบวช เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเหตุและผล ของการรักษาศีลข้อนี้ ลูกกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ